ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการ 30 นาทีคดีปกครอง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ 30 นาทีคดีปกครองทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะนันประภัสเฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ เจอกันเป็นประจำทุกๆวันอังคารกับเรื่องราวของคดีตัวอย่างที่น่าสนใจของคดีปกครองนะคะ และก่อนที่เราจะไปฟังคดีปกครองกัน วันนี้มีสารคดีสั้นมาให้คุณผู้ฟังรับฟังกันก่อนเลย ไปรับฟังกันเลยค่ะ
เรื่องเล่าดีๆจากคดีปกครอง ตอนปิดประกาศผิดที่ทำชีวิตเปลี่ยน คดีปกครองเรื่องนี้เกิดจากการที่ผู้ว่าราชการจังหวัดได้ออกใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงานผลิตคอนกรีตผสมเสร็จให้แก่บริษัทปูนดีจำกัด โดยนายเอซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินที่อยู่ติดกับโรงงานดังกล่าวและกำลังจะสร้างบ้านสำหรับอยู่อาศัยโต้แย้งว่าไม่มีผู้ใดเคยเห็นประกาศรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในการขอใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงานดังกล่าวนายเอจึงนำเรื่องมาฟ้องต่อศาลปกครองโดยผู้ว่าราชการจังหวัดชี้แจงว่าได้ปิดประกาศไว้ที่เสาไฟฟ้าที่อยู่ในบริเวณที่ขออนุญาต ศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่าการปิดประกาศรับฟังความคิดเห็นของประชาชนตามระเบียบกระทรวงอุตสาหกรรมว่าด้วยการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในการพิจารณาออกใบรับแจ้งการประกอบกิจการโรงงานใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงานและใบอนุญาตขยายโรงงานตามกฎหมายว่าด้วยโรงงานพ.ศ. 2555 มีวัตถุประสงค์ที่จะให้ประชาชนที่อาจได้รับผลกระทบจากการประกอบกิจการที่อาจกระทบต่อคุณภาพสิ่งแวดล้อมสุขภาพอนามัยคุณภาพชีวิตหรือส่วนได้เสียสำคัญอื่นใดที่เกี่ยวกับตนหรือชุมชนในท้องถิ่นได้แสดงความคิดเห็นของตนแก่หน่วยงานของรัฐในการพิจารณาก่อนที่จะมีการออกใบอนุญาตให้แก่ผู้ประกอบกิจการโดยในการแสดงความคิดเห็นนั้นข้อ 12 ของระเบียบดังกล่าวได้กำหนดไว้ว่าจะต้องนำผลการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนมาประกอบการพิจารณาด้วย การปิดประกาศดังกล่าวจึงเป็นสาระสำคัญที่เจ้าหน้าที่ของรัฐจะต้องจัดทำหลักฐานการปิดประกาศไว้อย่างชัดเจนเพื่อใช้เป็นพยานหลักฐานว่าได้มีการปิดประกาศโดยชอบด้วยระเบียบแล้ว ดังนั้นเมื่อผู้ถูกฟ้องคดีอ้างว่าเจ้าหน้าที่ได้มีการปิดประกาศไว้ที่เสาไฟฟ้าในบริเวณที่ตั้งโรงงานโดยไม่มีภาพถ่ายหรือพยานหลักฐานใดยืนยันว่าได้มีการปิดประกาศจริงอีกทั้งเมื่อได้ตรวจสอบพื้นที่พบว่าเสาไฟฟ้าดังกล่าวตั้งอยู่นอกเขตพื้นที่ที่จะตั้งโรงงานจึงเป็นการปิดประกาศที่ไม่ถูกต้องตามระเบียบดังกล่าวเมื่อไม่มีการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนซึ่งเป็นสาระสำคัญที่ต้องดำเนินการก่อนพิจารณาออกใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงานกระบวนการเพื่อออกใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงานพิพาทจึงเป็นการดำเนินการที่ไม่ชอบด้วยระเบียบดังกล่าว พิพากษาให้เพิกถอนใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงานที่พิพาท ศาลปกครองของประชาชน www.admincourt.go.th
ขณะนี้ท่านผู้ฟังกำลังรับฟังรายการ 30 นาทีคดีปกครอง
และยังอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะกับ30นาทีคดีปกครองกับดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรัญค่ะคุณผู้ฟังคะเรื่องของอุปกรณ์ไฟฟ้าสายไฟฟ้าที่อยู่ตามบริเวณที่สาธารณะทางหลวงต่างๆค่ะอาจจะเคยเห็นกันนะคะว่ามีการสายขาดมั่งบางทีก็เห็นห้อยต่องแต่งชำรุดบกพร่องนะคะก็เขาตากแดดตากฝนกันมาบางทีก็ใช้เวลากันมานานแล้วแล้วก็การบำรุงรักษาอาจจะไม่ทั่วถึงในบางพื้นที่ก็อาจจะยังไม่มีอุปกรณ์ในการป้องกันสายไฟเขาก็ต้องตากแดดตากลมตากฝนกันนานๆโอกาสในการเสื่อมสภาพก็มีมากขึ้นนะคะซึ่งปัญหาแบบนี้เรามีโอกาสที่จะเห็นขึ้นเห็นกันอยู่บ่อยๆกับปัญหาประมาณนี้นะคะคราวนี้เนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องของไฟฟ้าดังนั้นหน่วยงานของรัฐจำเป็นที่จะต้องตระหนักแล้วก็ระมัดระวังค่ะเพราะว่ามันเป็นปัญหาที่ก่อให้เกิดความเสียหายได้นะคะถ้าไม่มีการตรวจตราในเรื่องของอุปกรณ์พวกนี้ อย่างเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องราวที่มีคนขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะเขาประสบอุบัติเหตุตอนที่เขาขับขี่อยู่นะคะเพราะว่า หม้อแปลงไฟฟ้าระเบิดและคราวนี้สายไฟมันก็กระเด็นเข้ามาหาตัวเขารถก็ล้มค่ะ คนขี่ก็บาดเจ็บสาหัสนะคะ แล้วคราวนี้เขาก็ทำอะไรก็ต้องให้หน่วยงานที่ดูแลรับผิดชอบถูกไหมคะเรื่องราวก็เลยมาสู่ศาลปกครองส่วนรายละเอียดเป็นอย่างไรวันนี้เราจะคุยกับดร.โรม ทีปปานวิทยากรจากสำนักงานศาลปกครองอยู่กับเรานะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณนันประภัสและสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ
ค่ะสำหรับเรื่องของสายไฟฟ้าที่ใช้การมานานนะคะก็มีความเสี่ยงจริงๆเลยค่ะอย่างเรื่องที่เราจะคุยกันเนี่ยคือมันเกิดเหตุการณ์ประมาณไหนอย่างไรที่ไหนเหรอคะ
ครับสำหรับรายละเอียดของเรื่องนี้นะครับก็คือว่าตัวผู้ฟ้องคดีเขาฟ้องว่า ในวันเกิดเหตุนะครับเวลาประมาณ 5:40 น.นะครับ ตัวผู้ฟ้องคดีเขาก็ได้ขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับหรือรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยออกจากบ้านพักอาศัยของเขานะครับมาหน้าบริเวณโรงแรมแห่งหนึ่ง ทันใดนั้นเองก็มีสายไฟฟ้าแรงสูงที่พาดถนนสองฝั่งนะครับมันก็ขาดลงมาตอนที่เขากำลังขับรถมอเตอร์ไซค์ผ่านพอดีแล้วก็สายไฟ นั้นก็เลยไปเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ของตัวผู้ฟ้องคดีจนเขาล้มลงได้รับบาดเจ็บนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยก็ได้เข้าไปช่วยเหลือแล้วก็นำตัวผู้ฟ้องคดีส่งโรงพยาบาลเพื่อเข้ารับการรักษาอาการบาดเจ็บครับ
ค่ะ
สำหรับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะฮะซึ่งเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบสายไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยก็ได้รับแจ้งเหตุไฟฟ้าขัดข้องนะครับแล้วเมื่อเจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเข้าไปตรวจสอบเหตุไฟฟ้าขัดข้องก็เจอว่าสายไฟบริเวณหน้าโรงแรมที่เกิดเหตุเนี่ยมันขาดขึ้นจริงก็เลยทำการต่อสายไฟแล้วก็จ่ายไฟฟ้าคืนให้ระบบเป็นปกตินะฮะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ทราบเลยว่ามี ผู้ขับขี่มีคนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุสายไฟฟ้าแรงสูงขาดไปนะครับ
ค่ะ พอมีการส่งผู้ฟ้องคดีไปที่โรงพยาบาลแล้ว ทางคุณหมอค่ะ ตรวจสอบอาการบาดเจ็บ ก็ค่อนข้างจะสาหัสอยู่ใช่ไหมคะ ไม่ทราบว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ครับพอหมอเขาได้ตรวจรักษาตัวผู้ฟ้องคดีแล้วเขาก็ได้บันทึกการรักษาพยาบาลเอาไว้เบื้องต้นนะครับว่าตัวผู้ฟ้องคดีเขามีอาการปวดหลังซึ่งก็เป็นการเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นเพียง15นาทีก่อนที่จะมาถึงโรงพยาบาลนะฮะก็คือตอนที่เขาขับรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็หม้อแปลงไฟฟ้าระเบิดเนี่ยสายไฟมันก็กระเด็นเข้าหาตัวนะฮะทำให้เขาล้มลงกระแทกพื้นแต่ว่าก็ไม่สลบเลยนะฮะก็ยังจำเหตุการณ์ได้อยู่แต่ก็ยังมีอาการแน่นหน้าอก แล้วก็มาโรงพยาบาลโดยที่มีกู้ภัยเป็นผู้นำมาส่งนะครับ สำหรับรายงานของแพทย์แรกรับเนี่ยเขาก็ได้ตรวจสอบสภาพภายนอกก็ปรากฏว่าตัวผู้ฟ้องคดีเขาก็มีอาการปวดตรงบริเวณสะบักด้านหลังขวานะครับมีรอยไหม้ต้นแขนขวาด้านในมีรอยถลอกบริเวณหัวไหล่ขวานิ้วกลางมีมือขวามีแผลไฟไหม้แล้วเขาก็เลยส่งตัวผู้ฟ้องคดีไปเอ็กซเรย์ ซึ่งต่อมาตัวแพทย์ผู้ที่ได้รับการรักษาผู้ที่รักษาผู้ฟ้องคดีนะครับเขาก็ลงความเห็นว่าผู้ฟ้องคดีเขามีกระดูกไหปลาร้าด้านขวาหักแล้วก็กระดูกซี่โครงหักด้วยซึ่งอาการบาดเจ็บนี้เนี่ยเกิดจากกระแสไฟฟ้าทำให้ตัวผู้ฟ้องคดีเขาต้องพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลประมาณ2สัปดาห์นะครับ แล้วก็ยังต้องกลับมา พักรักษาตัวต่อที่บ้านด้วยนะฮะรวมทั้งต้องไปพบแพทย์ตามอย่างต่อเนื่องนะฮะ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับตัวมารดาของผู้ฟ้องคดีเขาก็เลยมีหนังสือไปถึงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเพื่อขอให้ช่วยตรวจสอบแล้วก็เยียวยาค่าเสียหายซึ่ง เป็นพวกค่ารักษาพยาบาลแล้วก็ค่าเสียหายซึ่งไม่ใช่ตัวเงินซึ่งเกิดมาจากการที่ ตัวผู้ฟ้องคดีตัวลูกเขานะครับได้รับความทุกข์ทรมานทั้งทางร่างกายแล้วก็จิตใจรวมถึงค่าขาดประโยชน์จากการรักษาอาการบาดเจ็บทำให้ไม่สามารถทำงานได้แล้วเขาก็ยังเรียกร้องค่าโทรศัพท์ด้วยนะฮะรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 1,870,000 บาทครับคุณนันทพัฒน์
โอ้ค่ะ ฟังดูแล้วก็น่าเห็นใจนะคะสำหรับผู้ที่บาดเจ็บนะคะพอเขามีการเรียกร้องค่าเสียหายจากมารดาผู้ฟ้องคดีตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยทางการไฟฟ้าเขาว่าไงมั่งอะคะเนี่ย
ครับทางการไฟฟ้านะครับเขาก็มีคณะทำงานในเรื่องนี้นะครับซึ่งคณะทำงานในเรื่องของการพิจารณาจ่ายค่าเสียหายเนี่ยเขาก็มีมติว่าจากการรายงานตรวจสอบข้อเท็จจริงเนี่ยเขาไม่ปรากฏว่าสายไฟที่ขาดเนี่ยมันเป็นเหตุที่เกี่ยวข้องที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุแล้วก็เขาก็อ้างด้วยว่าในวันที่เกิดเหตุเนี่ยมีลมพัดแรงแล้วก็ตำแหน่งที่ตั้งเนี่ยอยู่ใกล้ทะเลก็เลยทำให้มีลมทะเลพัดเข้ามาถึงสายไฟแรงจึงขาดก็คืออ้างเหตุสุดวิสัยนั่นเองนะครับ มันก็ไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุที่ เป็นความผิดของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับเขาก็เลยไม่ให้ค่าเสียหายหรือค่าช่วยเหลือ ใดๆแก่ผู้ฟ้องคดีนะครับ ก็เขาก็เลยแจ้งเรื่องนี้ต่อผู้ฟ้องคดีนะครับผู้ฟ้องคดีเขาก็เห็นว่ากรณีนี้เนี่ยมันไม่ใช่เหตุสุดวิสัยแต่ว่ามันเป็นกรณีที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยละเลยไม่ได้ใช้ความระมัดระวังในการตรวจตาดูแลสายไฟฟ้าแรงสูงให้อยู่ในสภาพที่ปลอดภัย ก็การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ควรจะต้องรับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหายจากตัวเขานะฮะเป็นค่ารักษาพยาบาลค่ายานพาหนะค่าขาดงานของคนเฝ้าไข้แล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆรวมถึงค่าขาดประโยชน์จากการทำมาหาได้นะฮะแล้วก็ขอให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนจากการที่ต้องทนทุกข์ทรมานจากการบาดเจ็บในครั้งนี้นะฮะซึ่งก็อันนี้เป็นค่าเสียหายในเชิงลงโทษนะครับตัวผู้ฟ้องคดีเขาก็เลยนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองเพื่อเรียกร้องค่าเสียหายนั้นนะครับคุณนันทพัฒน์
ค่ะพอเรื่องมาถึงศาลปกครองทางศาลปกครองให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ครับพอเรื่องมาถึงศาลนะครับทางศาลปกครองสูงสุดก็พิจารณาแล้วเห็นว่าสายไฟฟ้าแรงสูงนั้นเนี่ยก็เป็นทรัพย์สินของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็เลยมีหน้าที่ต้องตรวจสอบแล้วก็บำรุงรักษาอุปกรณ์ไฟฟ้าไม่ให้ อุปกรณ์ไฟฟ้าทั้งหลายนะครับเกิดการรั่ว รวมถึงสายไฟด้วยนะครับจึงทำให้ เป็นอันตรายต่อชีวิตของประชาชนทั่วไปนะครับ การที่เจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยปล่อยปละละเลยไม่ตรวจสอบบำรุงรักษาอุปกรณ์ไฟฟ้า ให้อยู่ในสภาพที่ดีแล้วก็มีความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนก็ถือเป็นการละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติ ทำให้ตัวผู้ฟ้องคดีเขาได้รับอันตรายจากไฟฟ้าแรงสูงขาดแล้วก็ร่วงลงมาถูกร่างกายของผู้ฟ้องคดีในขณะที่เขาขับขี่มอเตอร์ไซค์มาถึงบริเวณที่เกิดเหตุจนทำให้เขาต้องกระดูกไหปลาร้าแล้วก็ซี่โครงหักก็ถือว่าเป็นการทำละเมิดต่อผู้ฟ้องคดีตามมาตรา 420 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ครับ ด้วยเหตุนี้นะฮะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคซึ่งเป็นหน่วยงานต้นสังกัดของเจ้าหน้าที่ผู้ที่ กระทำละเมิดนะฮะเขาก็ต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่ผู้ฟ้องคดีตามมาตรา 437 วรรค 2 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ประกอบกับมาตรา 5 วรรค 1 แห่งพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่พุทธศักราช 2539 ครับคุณนันทพัฒน์
ค่ะ แล้วที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอ้างว่าเวลาที่ เกิดเหตุเนี่ยคือลมแรงสายไฟขาดเป็นเหตุสุดวิสัยไม่ได้เกิดจากการละเลยจากเจ้าหน้าที่อันนี้ศาลมองยังไงอะคะ
ครับในประเด็นนี้นะฮะที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขาอ้างว่าในวันเกิดเหตุเนี่ยมันมีลมพัดแรงกรณีนี้เนี่ยศาลก็เห็นว่ามันเป็นการกล่าวอ้างโดยที่ไม่มีพยานหลักฐานมาสนับสนุนข้ออ้างนี้นะฮะ รวมไปถึงว่าไม่ปรากฏข้อเท็จจริงใดที่แสดงให้ศาลเห็นได้ว่าตอนนั้นเนี่ยมันมีสภาพลมแรงที่แตกต่างไปจากปกติก็คือแบบเหมือนลมแรงเป็นพายุรุนแรงลักษณะนี้นะครับ ข้อกล่าวอ้างของทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยก็ถือว่าเป็นการกล่าวอ้างลอยๆซึ่งไม่อาจรับฟังได้ครับคุณนันทพัฒน์
โอ้ค่ะแล้วคำวินิจฉัยของศาลให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคชดใช้ค่าเสียหายไหมคะต้องเสียหายเป็นประมาณไหนยังไงอะคะ
ครับคดีนี้นะฮะก็ตามที่ได้กล่าวมาข้างต้นนะครับว่าผู้ฟ้องคดีเขาก็ขอเยอะแยะเลยนะฮะทั้งค่ารักษาพยาบาลค่ายานพาหนะค่าขาดงานอะไรเนี่ยรวมเป็นเงินมากถึง 1,711,900 บาทนะครับคดีนี้นะฮะก็ศาลปกครองสูงสุดก็พิจารณาแล้วเห็นว่า ละเมิดตัวละเมิดที่เกิดกับตัวผู้ฟ้องคดีเนี่ยนะครับเป็นผลจากการละเลยต่อหน้าที่ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับดังนั้นเนี่ยตัวผู้ฟ้องคดีเขาก็ย่อมมีสิทธิ์ได้รับค่าสินไหมทดแทนนะครับ ซึ่งค่าสินไหมทดแทนนี้เนี่ยมันจะต้องเป็นผลโดยตรงจากการกระทำละเมิดนะฮะ และศาลเนี่ยก็สามารถใช้ดุลพินิจกำหนดจำนวนตามที่เห็นสมควร แต่พฤติการแล้วก็ความร้ายแรงของละเมิดนั้นนะครับ แต่ว่าศาลเนี่ยก็จะไม่สามารถกำหนดค่าเสียหายเชิงลงโทษกับผู้กระทำละเมิดได้นะฮะ ดังนั้นเนี่ยผู้ฟ้องคดีเมื่อผู้ฟ้องคดีเขาก็ได้รับค่าเสียหายแก่ร่างกายเนี่ย ผู้ฟ้องคดีเขาก็ควรที่จะได้รับค่าสินไหมทดแทนนะครับในส่วนของ ค่าใช้จ่ายที่ต้องเสียไปนะฮะ ซึ่งกรณีนี้นะครับศาลก็กำหนดให้ ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยจ่ายค่าขาดประโยชน์ระหว่างการเจ็บป่วยจำนวน180วันวันละ400บาท ค่าขาดรายได้จากการหยุดงานของมารดาและก็ภรรยาที่จะต้องสับเปลี่ยนกันมาดูแลผู้ฟ้องคดีนะฮะ จำนวน6วันวันละ700บาทแล้วก็ค่าเดินทางตามที่จ่ายจริงครับ ก็คือศาลก็ให้เท่านี้นะครับ ก็สรุปแล้วก็เป็นเงิน 92,196 บาทนะครับโดยให้ชำระภายใน 60 วันนับแต่วันที่คดีถึงที่สุดครับคุณนันทพัฒน์ สำหรับคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดฉบับนี้นะครับก็คือคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดคดีหมายเลขแดงที่อผ 76/2565 ครับ
ค่ะ จากเรื่องของคดีนี้ค่ะ มีอะไรอยากจะฝากไว้เป็นข้อสังเกตเพิ่มเติมไหมคะ
สำหรับคดีในวันนี้นะครับก็ถือเป็นอุทาหรณ์ที่ดีเลยนะครับให้กับหน่วยงานของรัฐ ซึ่งมีหน้าที่รับผิดชอบในการบำรุงรักษาสิ่งต่างๆนะครับจะต้องไม่ละเลยในเรื่องของการตรวจแปรดูแลอุปกรณ์ที่ตนเองรับผิดชอบอยู่นะครับอย่างในกรณีนี้ก็คืออุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ อย่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยก็ต้องดูแลให้อุปกรณ์ดูแลไฟฟ้าให้ดีนะครับไม่ให้อุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยชำรุดบกพร่องจนเกิดเป็นอันตรายแก่ประชาชนที่สัญจรไปมานะครับเพราะว่าหน่วยงานเนี่ยก็ไม่อาจที่จะปฏิเสธความรับผิดที่เกิดขึ้นจากการละเลยต่อหน้าที่ของตนนะครับถ้าหากว่าไม่ใช่กรณีของเหตุสุดวิสัยครับ
ค่ะคุณผู้ฟังคะและนี่ก็เป็นเนื้อหาทั้งหมดของรายการ 30 นาทีคดีปกครองที่เราฝากกันไว้ในวันนี้นะคะ ติดตามรับฟังรายการ 30 นาทีคดีปกครองได้เป็นประจำทุกๆวันอังคาร 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งค่ะ กับ นันประภัสเฉลิมสินหิรัญนะคะ และวันนี้เวลาหมดแล้ว ดร.โรม ทีปปาและโฟนนันประภัสลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สิ่งที่เราทุกคนล้วนภูมิใจ แต่ละคนเหมือนดังใบไม้แค่ใบหนึ่ง ใบเล็กๆซึ่งไม่มีค่าใด ลมเบาๆโบกมาย่อมลอยตามลมไป ปลิดปลิวไปทางใด สุดแต่ความเป็นจริง แต่ใบไม้ทุกใบเมื่อรวมกัน ด้วยพลังนับพันผูกกันด้วยการกิ่ง กลายเป็นเหมือนร่มเงาให้พึ่งพิง ลมแรงแดดแรงรังแก จะคอยดูแลทุกสิ่ง ติดตามความเป็นจริง ให้กับคนทั้งหลายเหมือนต้นไม้ใหญ่ ที่ไม่ยอมแพ้ แดดฝนลมแรง ต้นใบกล้าแกร่ง รากยังแข็งแรงด้วยยุติธรรม ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำจะยืนข้างความเป็นธรรมด้วยหัวใจ ไม่มีใครต้องการให้ย่ำยี ไม่มีใครต้องการเจ็บช้ำและร้าวราน ที่ตรงนี้ที่เราต้องช่วยกัน มีคนหมื่นพันยังรอให้เราดูแลทุกวัน ด้วยมือเราเท่านั้น รวมฝ่าฟันกันไป เหมือนต้นไม้ใหญ่ ที่ไม่ยอมแพ้แดดฝนลมแรง ต้นใบกล้าแกร่ง รากยังแข็งแรงด้วยยุติธรรม ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำไปอย่างนั้น ให้คนพึ่งพา ไม่ ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำจะยืนข้างความเป็นธรรม ตลอดไป